ครับสวัสดีครับจาก Boytoyrc เทลในมิโก้นะครับกับพี่นัทนะครับมารับ Phantom นะครับเนี่ยครับลำนี้ยังไม่ลงนะครับมาก๊อกก๊อกก๊อกน้องบอยตื่นเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวรอไงรอชมขอบคุณพี่ๆมากๆครับผมครับสวัสดีครับพี่นัทเริ่มอ่ะ take off นะครับนี่ครับ <laughs> พี่โก้นะครับเนี่ยครับน่ารักมากๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ งานนี้วันนี้ก็ต้องบอยสบายหน่อยครับนะครับพี่ๆเขาลุยกันเองนะครับเจอมือโปรนะครับของตระกูล พี ที นะครับนะครับ โปรไม่โปรไม่รู้แต่ว่าพี่โก้บอกตกมาเกือบ <laughs> สามสี่ลำแล้วนะครับโปรไม่โปรไม่รู้นะครับแน่นอนครับเนี่ยเดี๋ยวก็เนี่ย test กำลังรอเนี่ย connect อยู่นะครับ
ต้อง calibrate นิดนึง โอ้ถอยไปเลยครับพี่
อ่านะครับ โอเคครับ นี่นะครับอ่า
compass
compass ก็เนี่ยครับสำหรับมือใหม่ก็ไว้ดูคลิปไปได้เลยนะครับแต่ก็แล้วแต่จะถนัดจะใช้มือหมุนหรือว่าเนี่ยทำแบบพี่นัทหมุนก็ได้เพราะว่า พี ที มันเป็นลำใหญ่นะครับ อ่านะครับก็นะครับเห็นไหมครับมือโปรยังไงเขา calibration ก่อนขึ้นบินนะครับ หรือว่าถ้าแบบเนี่ยนะครับเจอสนามแม่เหล็กข้างล่างเขาก็จะเตือนนะครับ
ลำใหญ่เราหมุนแบบนี้ไม่ได้
อ่าครับเห็นไหมครับคือใช้ใช้ตัวตัวคือเราตัวเราจับโดนแล้วเราก็หมุนไปเลยก็ได้นะครับ จับ ไอ เอ็ม ยู ใหม่เลยนะครับ อ่าครับนี่ครับ คือพี่โก้กับพี่นัทก็เล่นแต่ Phantom กันมานะครับที่จากที่นั่งคุยเล่นกันนะครับเล่น Phantom กันมาตลอดเลยนะครับ นะครับสาวก พี ที ตัวจริงเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสี่ Pro นะครับเป็นสี่ สี่ สี่ Pro วี ทู นะครับ ไอ เอ็ม ยู เสร็จทุกครั้งเราต้องการ reset นะครับปิดเปิดใหม่นะครับโอเคนะครับอ่ะรอชมพี่นัท take off แล้วนะครับ เนี่ยครับความแตกต่างผมให้ดูเลยครับบอกเลยครับเสียงครับอันดับแรกผมบอกเลยเสียงครับ อ่ามันจะไม่เหมือนพวก พี สี่ ถูกไหมครับเพราะใบพัดจะเป็นใบตัดเสียงนะครับ อ่าขออนุญาตนะครับพี่นัทอ่าครับ อาจจะไม่เห็นมันย้อนแสงนะครับเดี๋ยวผมให้พี่นัทเนี่ยครับเนี่ยครับพอพี่เขามือโปรอยู่นะครับเดี๋ยวให้เก็บภาพมาฝากนะครับภาพนิ่งกับอ่าภาพนิ่งกับ คลิปวิดีโอนะครับมาฝากนะครับจากสี่ Pro อ่า วี ทู นะครับไปนู่นแล้วนะครับ นะครับไปแล้วครับ
ลื่นมากเลยครับ
นะครับพี่นัทบอกมันนิ่มมันลื่นนะครับแล้วก็พี่ๆถูกใจนะครับเพราะมันมันใหม่มากนะครับมันเหมือน เครื่องจอดเลยนะครับเครื่องออกห้างนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวรอชมภาพจากพี่นัทกันนะครับอ่าน้องบอยให้พี่นัท record มาฝากนะครับ แต่ว่าพี่โก้กับพี่นัทก็เป็นนะครับเราสองคนเป็นนักสำรวจกันอยู่แล้วนะครับนะครับก็ซื้อไว้ใช้สำรวจนะครับ นะครับ shooting อย่างโหดครับ นะครับโอเคมาแล้วนะครับอ่าเมื่อกี้ก็ test เบาๆนะครับเน้นไกลอีกเดียว test เบาๆสูงแค่ประมาณเนี้ยเก้าสิบครับ maximum นะครับสูงไปเบาๆนะครับ อ่านะครับ Return to Home กลับมานะครับ เนี่ยครับปกติถ้าเกิดเป็นพวกสี่โปรธรรมดานะครับเสียงมันจะดังนะครับใช่ครับนี่มันเงียบครับพี่โก้เสียงเงียบเงียบเลยครับถ้าเป็นโมนี่เราความเราจะรู้เลยครับเนี่ยปกติมันจะฮือเหมือนเสียงผึ้งตัวใหญ่ครับเนี่ยครับมานิ่มๆเลยครับอ่ากันมาแล้วนะครับ แน่นอนนะครับนะครับนะครับ เนี่ยระหว่างอ่า Return to Home นะครับจะเห็นนะครับเนี่ยอย่างผมผมไม่ต้องเทพี่นัทเลยนะครับพอดีเราสามารถอ่า controller หรือบังคับได้นะครับตอน Return to Home เนี่ยครับ เพื่อให้เขากลับมาจอดใกล้เราที่สุดนะครับเพราะปกติมันก็จะไม่ได้ตรงเป๊ะมากนะครับจะห่างกันก็สักประมาณ สี่ถึงห้า เมตรอย่างเงี้ยครับ อ่านะครับนี่พี่นัท control มาตรงจุดเจอพอดีนะครับที่ขึ้นนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยเลยครับขอบคุณพี่นัทกับพี่โก้มากๆนะครับครับผมครับครับสวัสดีครับครับผมขอโชว์ความใหม่นะครับนะครับถูกใจพี่โก้กับพี่นัทเลยนะครับผมบอก <laughs> พี่ๆร้องว่าหลอกเอาของมาขายหรือเปล่าของมือหนึ่งมาขายนะครับเนี่ยครับถูกใจเลยครับเนี่ยครับขอบคุณพี่โก้พี่นัทมากๆนะครับผมครับผม